แพ็กซีน
จบนะอาจารย์
อ่าไล่วันนี้ก่อน
เข้ากล้องหน่อยไหม
เอากล้องก่อน
<laughs> ไม่ต้องหรอก ทำเลยทำเลยทำธรรมชาติเลย
เอาคนแพ็กซีน
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูงานหน่อยครับอ่า อัปเดตงานให้ดูนะครับเพื่อเตรียมเอ่อเข้าพุทธาภิเษกเดือนหน้านะครับ จริงๆแล้วก็เสกไปแล้ววาระหนึ่งจะมีวาระสอง อันนี้เป็นชุดนำฤกษ์ของ ราชาพยัคฆ์ครับเงินหน้าทองคำนะครับกำลังนำมาแพ็คกับเนื้อทองคำเอ้เนื้อทองคำเนื้อทองคำเนื้อทองคำอยู่นี่ อันนี้กล่องก็ เก้าสิบเก้ากล่องนะฮะใส่เรียบร้อยหมดแล้วรอรอใส่ทองคำกับเนื้อเนื้อเงินหน้าทองคำนี้ก็จบแล้วครับ แล้วก็นำเข้าพิธี เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับว่าวันไหนนะครับ นี่เดี๋ยววันนี้แพ็คทองคำนะฮะ แล้วก็ใส่ ส่วน นี่ก็คือทีมงานนะฮะ ราชาพยัคฆ์กำลังเออนี่พยัคฆ์แสนล้าน เสือหนึ่งก็ไล่แพ็คไปเรื่อยนะฮะ คิดว่าไม่เกินที่เจ๊สาวลงยาส่งมาเราก็แพ็คเลย เนี่ยครับเรามาติดเลขนะฮะ อันนี้ลงยาสามสีนะครับ ไอ้นี่เนื้อสัตตะหรือเนื้ออะไรวะ เนื้อ เนื้ออะไรเนี่ย
เนื้อเนื้ออะไรครับเนื้ออะไร เนื้ออะไร
นี่
เนื้อสตะ
สัตตะสัตตะสามสีครับสวยกำลังแพ็คนะฮะแพ็คอย่างนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมันจุกล่องนะครับคือให้ครบหนึ่งร้อยหนึ่งองค์ทั้งแถมเอ๊ะตัวแถมเลยนะครับ ตัวแถมมันก็จะมีเนื้อเงินลงยาชีวรด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็รอเจ๊สาวอย่างเดียวส่งมานะครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่คืองานเราทำแบบ แล้วที่ทำนี่นะไม่ต้องห่วงสาวน้อยทั้งนั้นเลยครับทำนะไม่ต้องห่วงเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ซีลแพ็คซีลอย่างดีนะฮะ ไม่ต้องมา มาแกะสติกเกอร์แล้วซีลแล้วแกะแล้วก็ถือว่าแกะเลยอย่างเงี้ยแกะคือเสียเลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์เป็นป๋องสุพรรณเลยนะครับซีลพลาสติกอย่างดี นะครับไม่สามารถแกะได้ถือแกะก็จะรู้เลยว่าเขาแกะมาแล้ว เป็นงานที่สวยมากนะครับ อันนี้ก็นำฤกษ์นะฮะนำฤกษ์ ส่วนที่อยู่นี่ก็รอแพ็คนะฮะนี่เจ๊สาวเพิ่งส่งมา ใช่ไหมเพิ่งส่ง นะครับเดี๋ยวรอแพ็ค นะฮะไม่ต้องห่วงครับผลงานเราเนี่ยเราเราทำงานเต็มที่นะครับทำเต็มที่เพราะว่า เราก็อยากให้งานออกมาเรียบร้อยเราเร่งรีบนะครับไม่ใช่ว่าไม่เร่งรีบก็เป็นห่วงพี่น้องแล้วก็รอสมนาคุณนะครับ คือ เอาวันนี้ถามกันเยอะฟังนะฮะ เปิดทีแรกไตรมาสก็ต้องไตรมาสออกนะครับเสกไตรมาสออกแต่พิธีเนี่ยเราจะเอาไปเข้าเสกวาระสองแล้วก็เอามาแพ็คให้เสร็จนะครับแล้วก็ออกตามหนึ่งไตรมาสสองพยัคฆ์แสนล้านสามเจริญพร อาเจริญพรอยู่นี่แล้วก็สี่ราชาพยัคฆ์นะครับออกตามรายการนะฮะที่ทำนะครับเดี๋ยวมาดูนี่ฮะ อันนี้ต้องไปลงยา นี่เป็นรุ่นเจริญพรสองนะครับเนื้อเงินสองหน้า เดี๋ยวนะครับ นี่เนื้อเงินสองหน้า นี่ครับตีประกบสองหน้านะครับนี่ที่แถรายการอยู่ใน ชุดนำฤกษ์ เอ๊ะนี่ชุดนำฤกษ์ใช่เนี่ยครับ เก้าสิบเก้าองค์นะฮะ เนื้อเงินลงยา จีวรเหลืองเนี่ยครับ นี่รุ่นเจริญพรสองนะฮะ นี่ก็ให้ดูของเราก็ไล่ทำไล่ทำทุกรุ่นเลยครับ เพราะเรามี การทำนะฮะทำทุกรุ่นไล่ทำทุกรุ่นเลยแต่ว่า นะครับก็ต้องรอไตรมาสออกไตรมาสเสร็จสิ้นเดือนนี้นะครับเข้าพิธี นะครับเข้าพิธีก็ไตรมาสออกเดือนหน้าครับยังไงไม่เกินเดือนมีนาแน่นอนนะฮะแล้วก็ราชาพยัคฆ์ก็ แล้วก็พยัคฆ์แสนล้านแล้วก็เจริญพรสองนะครับแล้วก็มาราชาพยัคฆ์นะครับชัดเจนนะครับหนึ่งไตรมาส สองพยัคฆ์แสนล้านสามเจริญพรสอง สี่ราชาพยัคฆ์นะครับ เราไล่ทำนะฮะติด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 กันไปเลยนะครับแล้วก็เข้าพิธีให้ จริงๆแล้วเสกแล้วนะครับเนี่ย ที่แพ็คอยู่นี่ก็เสกแล้วเสกเมื่อวันที่เก้าธันวาแต่ตอนนั้นเสกไม่ได้ลงยานะครับตอนนี้ลงยาเสร็จแล้วก็มาแพ็คกล่องแล้วแล้วเราก็จะไปเข้าพิธีนะครับเพราะนั้นก็อดรอคอยกันอีกแป๊บเดียวครับไม่นานนะฮะเรารอกันมานานแล้วต้องขออภัยที่ล่าช้าเพราะว่า ขั้นตอนในการทำงานมันมาช้าติดงานลงยานะครับนะครับปั๊มเสร็จก็ต้องมาลงยาลงยาเสร็จก็มาแพ็คอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องให้ชัดเจนทุกกล่องนะครับแล้วลงยากล่องหนึ่งร้อยองค์มันช้ามากนะฮะเราไม่เหมือนคนอื่นนะไม่มีใครทำแบบเรานะหนึ่งร้อยองค์ร้อยกว่าองค์นี่ลงยาทุกองค์นะฮะ ลงยาหลากสีต่างๆนะเราต้องสมนาคุณให้คุ้มค่ากับผู้ที่ร่วมบุญมานะครับ การที่ทำเนี่ยแล้วทุกอย่างเราทำหมดแล้วชัดเจนทุกถูกต้องนะครับก็อดใจรอประมาณเดือนหน้าสวัสดีครับพี่ไก่ครับ วันนี้มาดูงานหน่อยเพราะว่า วันก่อนไปดูไตรมาสไตรมาสก็ประมาณสิ้นเดือนเสร็จหมดแล้วนะฮะ แล้วก็มีปรับปรุงอะไรแถมอย่างเดียวครับเพิ่มเอาอย่างเดียวนะฮะ ยาไม่สวยเพิ่มยานะฮะทุกอย่างเราจะทำให้ออกมาให้มันสวยงามนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวพบกันนะฮะเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีว่าจะเสกประมาณวันที่เท่าไหร่เพราะตอนนี้ก็มาดูงานว่าเราจะคำนวณว่าเสร็จเท่าไหร่ที่ตอบไม่ได้เพราะว่าเรากลัวไม่เสร็จพอกลัวไม่เสร็จแล้วก็โดนด่าอีกเพราะฉะนั้นเราทำให้มันเสร็จชัดเจนนะฮะแล้วเราก็ เราก็จะนำไป พุทธาภิเษกวาระสองแล้วก็มอบให้แก่สมนาคุณ วัตถุมงคลให้กับผู้ร่วมบุญมานะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจแล้วก็อดรอคอยแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้เรานะครับมาตลอดเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ย เราก็นะครับ ราชาพยัคฆ์ก็บอกแล้วนะครับต้องรอไตรมาสออกนะครับไตรมาสแล้วก็ พยัคฆ์แสนล้านแล้วก็เจริญพรสองแล้วก็ราชาพยัคฆ์จะต้องออกตามรุ่นที่เปิดจองนะครับไม่ใช่ออกข้ามรุ่นนะฮะ ไตรมาสออกก่อนนะครับหนึ่งนะครับสองแล้วก็ พยัคฆ์แสนล้านสามแล้วก็เจริญพรสองสี่ราชาพยัคฆ์นะครับเข้าใจนะครับแต่พระเนี่ยเราทำไล่เลี่ยกันเลยนะครับตอนนี้เราทำมาลงยาเราทำเตรียมพร้อมนะฮะ ถ้าเกิดมันเสร็จพร้อมกันอาจจะออกทีเดียวเลยนะครับ <laughs> เราอยากออกอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ก็นี่ก็คือเป็น เป็นงานที่แพ็คเสร็จแล้วเนี่ยร้อยองค์นะครับก็ก็เรียบร้อยรอใส่เนื้อทองคำกับเนื้อเนื้อหน้าหน้าทองหน้าเงินหน้าทองคำวันนี้ผมเอามาแพ็คไงเพราะทองคำไม่ได้ เอาเก็บไว้อยู่ที่บ้านเสร็จตั้งนานแล้วนะครับแต่วันนี้จะมาแพ็คเพื่อ จะบรรจุกล่องแล้วนะครับนี่ชุดนำฤกษ์ราชาพยัคฆ์เพื่อจะเอาไปเข้าพิธีนะฮะส่วนราชาพยัคฆ์ก็ไล่ไล่เนื้อนะครับแต่ละเนื้อที่ทำอยู่เนี่ยนะครับ นะฮะส่วนกล่องดูที่กล่องก็มาพร้อมหมดเลยเนี่ย กล่องนี้พร้อมหมดแล้วเนี่ยครับ โอ้โห <laughs> ทำงานทำงานเนี่ยดูด้านหลังผมนี่อีกกล่องนี่อีกตั้งนะฮะพร้อมหมดนะครับก็ อดใจรออีกนิดเดียวนะครับ เจริญพรกลางก็ วันพุทธาภิเษกก็จะตีไปปลุกเสกนำฤกษ์ด้วยนะครับ ถามทุกรุ่นเลยนะครับ อดใจรอหน่อยแล้วกัน <laughs> ตอบไม่ทันเลย ก็ก็ก็ชี้แจงไปนะครับเป็นตามรุ่นนะฮะตามรุ่นที่เปิดจองไปดูเลยนะครับ แล้วก็ เสร็จอันไหนเสร็จจะออกให้เลย นะฮะส่วนชุดนำฤกษ์นะฮะ คนก็เรียกร้องแต่ว่าเดี๋ยวออกไปก็ดราม่าอีกเดี๋ยวให้ออกพร้อมลุ้นเลยนะฮะออกพร้อมลุ้นเลยชุดชุดนำฤกษ์ราชาพยัคฆ์กับชุดลุ้นออกพร้อมกันอ่าเดี๋ยวออกไปก่อนก็ด่าอีกนะครับ สู้ๆขอบคุณครับพี่ไก่ <laughs> อ่าวันนี้ก็มาอัปเกรดให้ดูนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาชมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็โปรดเข้าใจนะฮะการทำงานมีขั้นตอนในการทำมีความละเอียดอ่อนแล้วออกมาเพื่อให้ผลงานนะครับนะครับมีทรงคุณค่าแล้วในอนาคตนะครับและคนใช้ก็คุ้มค่ากับการที่ได้ร่วมบุญมานะครับ ส่วน พิธีเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีเมื่อวานก็คุยกับ คนเจ้าหน้าที่แล้วก็คณะที่ทำพิธีนะครับก็จะนิมนต์พระผู้ใหญ่ใครบ้างนะฮะแล้วเราทำพิธีใหญ่ที่วัดห้วยด้วนนะครับปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนอีกครั้งหนึ่งวาระสองสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้บารมีหลวงปู่พัดบุญญกาโมนะครับคุ้มครองท่านและครอบครัวนะฮะให้มีแต่ความสุขความเจริญสมปรารถนาทุกประการครับสวัสดีครับ